สวัสดีค่ะ วันนี้โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์มณฑลทหารบกที่ 12 มาแนะนำการตรวจ Antigen Test Kit หรือว่า atk ด้วยตนเองที่บ้านนะคะ จะเห็นได้ว่ามีชุดตรวจ Antigen Test Kit มากมายหลายยี่ห้อที่ขายอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะคะ สามารถซื้อได้จากร้านขายยาทั่วไปทั่วประเทศเลยนะคะ มีด้วยกันหลายยี่ห้อค่ะ ซึ่งจะแนะนำให้ใช้ Antigen Test Kit ที่ได้รับการรับรองจากอย.นะคะ หลังจากที่เราซื้อชุดตรวจ Antigen Test Kit แบบนี้มานะคะ บนกล่องจะเขียนว่าสำหรับตรวจด้วยตนเอง หรือว่าสำหรับใช้ตรวจเองที่บ้านนะคะ แกะออกมาเนี่ยภายในกล่องจะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกเลย ทุกกล่องจะมีคำแนะนำการใช้ชุดตรวจแบบนี้นะคะ ไม้สวอปค่ะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ บางยี่ห้อจะเป็นชนิดแบบสั้นนะคะ บางยี่ห้อจะเป็นไม้แบบยาวแบบนี้ค่ะ และตัวขวดน้ำยานะคะ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะ บางยี่ห้ออาจจะเป็นตัวหลอดน้ำยาแยกกับจุกหยดแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นตัวเทสแบบนี้ค่ะ ซึ่งแกะออกมาเราก็จะเป็นหน้าตาแบบที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีช่องสำหรับใส่น้ำยานะคะ แล้วก็ช่องที่เป็นผลเทสของเรานะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยค่ะ เขาบอกให้เราล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้พยาบาลก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยส่วนใหญ่ที่กล่องนะคะ จะมีรูแบบนี้ค่ะสำหรับใส่หลอดน้ำยานะคะ ยี่ห้อนี้เป็นหลอดน้ำยาที่มาพร้อมกับจุกหยดนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ เราสามารถเปิดฝาไว้ก่อนได้เลยนะคะ สำหรับไม้สวอปนะคะ เป็นชนิดสั้นค่ะสำหรับยี่ห้อนี้นะคะ แนะนำให้ แหย่เข้าจมูกลึกประมาณ2เซนติเมตรนะคะ วนข้างละ5รอบค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ โดยการแหย่จมูกนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะแหย่ขึ้นไปในแนวแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะทำให้เจ็บมากนะคะ และไม่ใช่ตำแหน่งที่เชื้อโควิด -19 อยู่นะคะ ซึ่งจะทำให้ผลออกมาเป็นผลลบลวง หรือว่าที่เรียกว่า false negative ได้นะคะ โดยวิธีการแหย่จมูกเนี่ยให้เงยหน้าเล็กน้อยนะคะ และแหย่เข้าไปในแนวแบบนี้ค่ะ จะทำให้ไม้แหย่จมูกนะคะ เข้าไปในบริเวณที่มีเชื้อโควิด -19 อยู่นะคะทำให้ผลแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ และอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่เราควรเตรียมไว้นะคะ นั่นก็คือนาฬิกาจับเวลานั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่แล้วในชุดตรวจจะแนะนำให้สามารถอ่านผลได้ในเวลา 15-30 นาทีนะคะ ซึ่งถ้าอ่านผลตรวจหลังจาก 30 นาทีไปแล้ว อาจจะทำให้ผลที่คลาดเคลื่อนได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจกันเลยนะคะ
สั่งน้ำมูกเพื่อให้น้ำที่อยู่ด้านหลังจมูกมาด้านหน้าเพื่อง่ายต่อการเก็บค่ะ สอดไม้สวอปเข้าทางรูจมูกค่ะ หมุนวนเป็นวงกลมอย่างน้อย 5 รอบนะคะ เมื่อครบแล้วให้เปลี่ยนข้างค่ะ ทำแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากนั้นนะคะมาใส่ในขวดน้ำยาแบบนี้ค่ะ
จุ่มก้านไม้สวอปที่เก็บตัวอย่างลงในหลอดน้ำยานะคะ หมุนวนประมาณ 10 วินาทีค่ะ จากนั้นบีบหลอดน้ำยาเพื่อให้สารคัดหลั่งออกจากหัวไม้สวอปอย่างน้อย 3 ครั้งตามการสาธิตค่ะ
หลังจากนั้นก็เอาปิดจุกแบบนี้ค่ะ เขย่าให้น้ำยาผสมกันให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเปิดจุกออกค่ะ และหยดลงบนแผ่นเทสของเรานะคะ
โดยหยดน้ำยาลงในช่องจำนวน 2 หยด และเริ่มจับเวลาค่ะ
หลังจากนั้นจับเวลานะคะ สามารถอ่านผลภายใน 15-30 นาทีได้เลยค่ะ
การอ่านผล Antigen Test Kit อ่านผลตรวจเมื่อครบเวลา 15 นาที ห้ามอ่านผลตรวจหลังจากเวลาผ่านไป 30 นาทีค่ะ เนื่องจากอาจทำให้ผลคลาดเคลื่อนได้ค่ะ หากมีแถบสีแดงขึ้นในช่อง C และช่อง T ตามตัวอย่างนะคะ แม้ว่าสีจะจางแตกต่างกัน ถือว่าผลเป็นบวก หรือว่าพบเชื้อโควิด -19 ค่ะ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์นะคะ และปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะ หากแถบสีแสดงที่ช่อง C เพียงช่องเดียว แสดงว่าผลเป็นลบค่ะ หรือไม่พบเชื้อโควิด -19 ควรปฏิบัติตามคำแนะนำและข้อปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 และสังเกตอาการต่อค่ะ ในช่วงระหว่างกักตัวและสังเกตอาการ หากมีอาการทางเดินหายใจ เช่น ไข้ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ ให้ตรวจซ้ำในทันทีค่ะ หากผลตรวจผิดพลาด จะแสดงแถบสีที่ช่อง T เพียงช่องเดียว หรือไม่แสดงแถบสีเลยค่ะ ซึ่งควรตรวจใหม่ด้วยชุดตรวจอันใหม่ค่ะ
ชุดตรวจนี้นะคะ ขึ้น 1 ขีดที่ตัว C ค่ะ แสดงว่าผลเป็น negative หรือว่าไม่พบเชื้อนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเก็บชุดตรวจเพื่อทิ้งกันนะคะ ให้ใส่รวมในถุงซิปล็อกแบบนี้ค่ะ ปิดปากถุงให้แนบสนิทนะคะ หากไม่มีถังขยะติดเชื้อแยกโดยเฉพาะนะคะ สามารถใส่ถุงมัดปากถุงให้เรียบร้อย และเขียนให้ชัดเจนค่ะ ว่าเป็นชุดตรวจ atk นะคะ เพื่อสะดวกต่อการทำลายค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเก็บทิ้งชุดตรวจของเราได้อย่างปลอดภัยนะคะ สำหรับใครที่ตรวจแล้วผลขึ้น 2 ขีด หรือว่าผลเป็น positive นั่นเองนะคะ สามารถติดต่อมายังโรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ได้ที่เบอร์ 037-211-591 ต่อ 138 ในเวลาราชการนะคะ หรือเดินทางมาที่จุดตรวจโรคทางเดินหายใจของโรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ได้ในวันและเวลาราชการค่ะสำหรับใครที่กลัวการตรวจ antigen test kit แบบนี้ด้วยตนเองนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสามารถตรวจด้วยตนเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ ด้วยความห่วงใยจากโรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์มณฑลทหารบกที่ 12 จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ